สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องปวดหลัง Gaming นะครับ อีกประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เกม POKEMON LEGENDS ARCEUS เนี่ย ก็จะออกมาแล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มีตัวอย่างมากมายนะครับ ที่ถูกเปิดเผยออกมาในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ยังไม่รวมพวกที่มันหลุดออกมาจากคนที่แบบได้เกมเร็วนะ อันนี้คือที่แบบทางบริษัทโปเกมอนเนี่ยเขาจงใจปล่อยออกมาให้พวกเราดูนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันเลยนะครับ มีอยู่ประมาณ 2 คลิปวันนี้ แต่ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับ คือผมจะแจกโปเกมอนตุ๊กตาตัวนี้นะครับ ตุ่นไฟนะฮะ เดี๋ยวไว้ดูตอนท้ายคลิปนะครับว่าทุกคนสามารถเข้ามาร่วมสนุกชิงโปเกมอนตัวนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นคลิป 360 องศานะครับ คือคนเล่นเหมือนเขาจะใช้แบบกล้องประมาณกล้อง VR เล่นนะฮะ เล่นเป็นแบบ first person view ด้วยนะฮะ ในเกมนี้เหมือนกับว่ามันจะปรับได้ครับว่าแบบมันจะเป็น first person หรือว่าจะเป็นแบบตัวเทรนเนอร์เองอะ ก็คือเหมือนเป็น gameplay โชว์นะครับว่าแบบฉากเป็นยังไงบ้างแล้วแบบประสบการณ์ของผู้เล่นจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เหมือนขี่ไปเรื่อยๆ โอ้ยอันนี้สำคัญนะครับเนี่ย มันคือแบบการบอกว่าแบบเวลาเราจะเปลี่ยนจากแบบวิ่งบนดินไปเป็นบินอะไรเงี้ย มันแบบค่อนข้างไร้รอยต่อนะครับ seamless นะฮะ อ๋อแล้วระหว่างบินอยู่เนี่ยก็มีโปเกมอนบินด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะสามารถพุ่งเข้าไปชนได้แต่ว่าเหมือนโปเกมอนในพื้นที่นี้เนี่ยมันยังน้อยๆอยู่ยังไงก็ไม่รู้เนาะ จริงๆถ้ามันเป็นป่าเป็นแบบพื้นที่ธรรมชาติจริงๆอ่ะมันควรจะมีโปเกมอนเยอะกว่านี้หรือเปล่า อ๋อทีนี้ก็กระโดดลงน้ำได้เลยด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็ seamless เหมือนกัน อ๋อแล้วก็กระโดดได้ กระโดดแบบข้ามสะพานได้เลยอะครับ อ๋อก็กระโดดขึ้นมาบนดินแล้วก็ เดินต่อไปได้เลย ในคลิปนี้ยังไม่มีโปเกมอนใหม่ๆนะครับมีแต่โปเกมอนเก่าๆที่เราเคยเห็นกันมาหมดแล้ว ดึงกล้องกลับมา แต่ว่าฉากท้องฟ้ามันยังไม่ค่อยสวยอะทุกคน ก็จบกันไปแล้วกับคลิปแรกนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นการแสดง gameplay ให้ดูเฉยๆนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างแล้วแบบเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะแบบมีความรู้สึกยังไงบ้าง ต่อไปนะครับเป็น gameplay จาก Amazon Music นะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เหมือนกับว่าทางพิธีกรรายการเขาได้เกมนี้มาทดสอบเล่นให้ทุกคนดูกันก่อนล่วงหน้านะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็น Official นะครับ แต่ว่าเป็นของฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะฮะ คลิปนี้เนี่ยมันประมาณ 20 กว่านาทีเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีว่ามันมีอะไรที่แบบน่าดูหรือว่าไม่น่าสนใจยังไงบ้างนะครับ จะตัดมาแค่ตอนที่มันน่าสนใจแล้วกัน แล้วถ้าใครอยากจะไปดูคลิปจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในรายละเอียดวิดีโอนะ ผมว่าฉากในเกมนี้ไอวิดีโอนี้เนี่ยดีกว่าในคลิปที่แล้วเยอะมากเลยครับ ทั้งท้องฟ้าทั้งตัวเมืองอะทำไมในปุ่มข้างหน้ามันมีตัวเลขนับเขาดาวอยู่ก็ไม่รู้
基本的にこの村を拠点に
อ๋อ นี่เป็น map นะครับเนี่ย
いろんなとこ
เราสามารถเลือกได้ว่าจะเดินทางไปที่ไหนได้เลย เป็นแบบประมาณ fast travel
いただいて、
อ๋อ แล้วก็เลือกได้ด้วยนะว่า area นั้นจะไปตรงไหน อันนี้เป็น base camp เนี่ยที่เขาเคยบอก แล้วนี่ก็ professor Laventon นะ เนี่ยครับ มันมีตัวเลขอยู่ แล้วก็นับเขาดาวทุกครั้งที่เราเดินก้าวอ๋อ นี่โปเกมอนป่าธรรมดาธรรมดา อ๋อ ถ้ามันไม่ใช่โปเกมอนที่แบบดุร้าย มันก็จะไม่สู้กับเรานะครับมันก็จะเดินไปเดินมาอย่างเงี้ย อ๋อ จับได้เลย มีโปเกบอลตั้ง50กว่า ตั้ง50อันนะ ไม่รู้ว่าอันนี้ตอนถ้าเราเล่นจริงๆจะได้หรือเปล่า หรือว่าเนี่ยเขาทำมาให้เพื่อแบบไอ้คนเล่นเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะ เลเวล2เลยครับ เราเลเวลตั้ง15
従来の
ถ้ากัด ทีนี้เขาก็ทำไมเลเวล15กัดแล้วมันไม่ตายอะ level scaling มันประหลาดประหลาดหรือเปล่า
今までのポケモン
ผมว่ามันไม่ใช่ระบบ mechanic เดียวกันกับโปเกมอนที่เราเคยเล่นกันนะครับ ปกติถ้าเป็นทั่วไป 15 กัดเลเวล2เนี่ยตายแล้ว
ちゃったわけです。
อ๋อกด Y นะครับ เป็นการกลิ้งกลิ้งนะฮะ อันนี้ต้องจำไว้เลยนะครับ เวลาสู้กับบอสครับ กลิ้งกลิ้งเยอะแน่ๆ อันนี้เป็นต้นไม้ที่ถ้าเอาโปเกมอนไปชนเราจะได้แอปริคอตใช่ไหม เอาไปทำ craft โปเกบอล โอ้ โดนโจมตีเอ้ยเมื่อกี้เหมือนเอาโปเกมอนไปชนต้นไม้แล้วได้ experience ด้วยนะเนี่ย ได้ประสบการณ์ อันนี้ทะเลแม่น้ำ เราลงไปว่ายน้ำได้ด้วยนะ แต่ว่าก็เปลี่ยนเป็นโปเกมอนแบบขี่ได้ด้วยครับ กด A เป็นการกระโดด อ๋อ แล้วก็กระโดดอยู่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโปเกมอนบินได้เลย กด X คือการเปลี่ยนโปเกมอน กด Y คือการกลิ้งใช่ไหมเมื่อกี้ โปเกมอนบางตัวมีแบบเขาเรียกว่า bubble ด้วยนะครับ text bubble ว่าแบบเหมือนอยากให้เราเข้าไปคุย
ことがあったとしたら、どんなことしたい？
เนี่ยผมว่าโปเกมอนใน area มันยังน้อยไปหน่อยนะ แต่ว่าถ้ามันเยอะกว่านี้มันคงแบบ มันคงเล่นยากอะ
なるほどね。
แบบเดินไปนู่นเดินไปนี่ก็เจออะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เราเล่นยากอุ้ยอันนี้เป็นแบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับเนี่ย โอ้ โปเกมอนอัลฟานะฮะจ่าฝูง
どうしたんですか？
พุ่งใส่
やばいやばいやばい。
โอ้
危ない。
ตัวใหญ่เท่าคนเลย <laughs> แม่เจ้า เนี่ยท้าสู้แล้ว
ポケモン
เลเวล45ครับ
襲いかかって
เราเลเวล15
すごっ。
そりゃそうだよ。
เอาเพิ่ม buff stat ตัวเองได้ด้วย
かかりたい人もいるだろう。
ช็อตไฟฟ้ากับกัด ใครไปกัดเฮราคอสเนี่ยตีมือเลยไม่ effective
に、もうまだポケモンと人間が
Giga Impact เหรอเนี่ย
なかった時代。
Strong Style Giga Impact ทีเดียวไม่รอดครับ คือเลเวลมันต่างกันขนาดเนี้ย อ๋อ กด X เนี่ยเป็นแค่การเปลี่ยน
回避。
กระเป๋าหรือเปล่าครับ แล้วกด LR เนี่ยคือการเปลี่ยนไอเทมที่อยู่ในกระเป๋า เช่นแบบตอนเนี้ยอยู่ใน X หัวข้อหมวดหมู่โปเกบอลแล้วกด LR เนี่ยจะเปลี่ยนระหว่างโปเกบอลกับไอเทมต่างๆได้ แต่ถ้าอยากจะไปเปลี่ยนเป็นโปเกมอนโยนออกมาเนี่ยก็ต้องกด X
あ、睨み合った。
กรอบด้านนอกเนี่ยสีแดงแปลว่าเราโดน damage เยอะนะฮะเนี่ยพอโดน damage เยอะกรอบมันก็จะแดงขึ้นแล้วเราก็จะแบบ
ない。
พอโดนชนเราก็จะแบบเป็นลม ถ้าเป็นหมวด สู้กับโปเกมอนป่าไอ้หมวดเจอโปเกมอนป่าที่ยังไม่ได้สู้น่าจะแบบต้องโยนให้มันโดนใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเป็นหมวดแบบการ battle อ่ะ มันน่าจะล็อกให้นะคือโยนแล้วโดนง่ายมากกว่าอะไรเงี้ย
結構。
หนีไปละ เนี่ยแล้วลูกบอลก็คือโยนไม่โดนก็คือหายไปเลย
やばい。
อ๋อแค่นี้ก็โดนชนแล้วเหรอ เนี่ยสู้โยนโปเกมอนไปสู้กับพวกนี้ดีกว่า
いけるいけるいける。
一種ですね、今の。
Roll out ฮะกลิ้ง
あ、ナイス。いいよ。
Quick Attack โยนลูกบอล ถ้าทุกคนถามว่าทำไมผมรู้ว่าท่าแต่ละท่ามันคืออะไรนะ เพราะว่าตอนเด็กๆผมเล่นภาษาญี่ปุ่นมาก่อน
やばいやばい、時間がない。ナイス。信じてありがとう。
สมัยก่อน เกมภาษาญี่ปุ่นมันออกเร็วกว่าเกมภาษาอังกฤษ ผมก็เลยต้องเล่นภาษาญี่ปุ่นก่อน ผมชอบที่แบบเวลาเราจับเสร็จแล้วอะด้านข้างด้านไอ้ซ้ายบนอะมันจะขึ้นว่าโปเกมอนแต่ละตัว level up อะไรบ้างแล้วระหว่างทางเราก็เปลี่ยนตัวได้เลยไอ้เราก็ทำอย่างอื่นได้เลย เมื่อกี้นี่คือโดนโปเกมอนลุมนะเนี่ย แต่เมื่อกี้น่ากลัวนะครับ เดินเดินอยู่ดีๆแบบโปเกมอนวิ่งพุ่งเข้ามาชนจากด้านหลังเนี่ย มีโปเกมอน2ตัวให้เราสู้นะครับ โดนลุมนะฮะ Tackle กับ Bite ฮะ เออ ใช้ Bite ถูกแล้ว
すげえ、これこんなんあんねや。
อันนี้ roll out
なあ、
すげえな、これ。
ニッパが倒されてしまう。
โอ
リッパがよく耐えたな。あ
้
マ ジでこれは俺のせいごめん。
Mud Slap เราก็ต้องรู้อะครับว่าโปเกมอนแต่ละตัวนิสัยยังไง แบบถ้าตัวไหนแบบท้าสู้ก็ต้องแบบ หลบๆใช่ไหมตัวไหนแบบจับยากๆเราก็ต้องอ้อมไปด้านหลังแล้วค่อยจับ มันเล็งยากเหมือนกันนะยิ่งถ้าเป็นโปเกมอนตัวเล็กๆเนี่ยโยนบอลยากมากเลยครับ นี่โดนทั้ง พาราสกับซูแบทโจมตีใส่เลยนะ แต่แค่2ตัวนี้มันดูแบบไม่ค่อยเก่งก็เลยแบบตีไม่ค่อยแรง เออถ้าสู้กับตัวเล็กๆอ่ะโยนบอลไปโยนยากมากครับ เราสู้แบบวันนี้โดนลุม3ตัวนะฮะ เพราะว่าดูจากมันมี health bar ทั้ง3ตัวเลย ตัวเล็กๆนี่น่าจะต้องแบบ ท้า battle ก่อนแล้วค่อยโยนลูกบอลใส่น่าจะจับได้ง่ายกว่า เพราะว่าเล็งยาก
まずいまずい。
เนี่ยมันถ้าเราอยู่ในการต่อสู้ battle เวลาเราโยนบอลแล้วมันไม่ต้องเล็งอ่ะ
4種4種。全然。
แล้วเมื่อกี้เนี่ย battle หนึ่งมันมีโปเกมอนสู้กับเรา3ตัวเราเลือกจับได้ด้วยนะ
そうですね、これはだいぶ。
ไม่เหมือนการทำ double battle กับ triple battle ในโปเกมอนทั่วไปที่แบบเราต้องทำให้มันเหลือแค่ตัวเดียวแล้วเราค่อยโยนจับ อันนี้คือโยนจับได้เลย เฮ้ยผมว่า gameplay นี้ให้ข้อมูลเยอะมากครับ
びっくりしたでしょ。
นี่คือโปเกมอนทุกตัวนี่คือต้องทำร้ายเราตลอดเวลาเลยเหรอ
そうですね。
อันเนี้ยเลเวล15อ๋อเนี่ยเออโยนเห็นไหมครับ โยนอย่างเงี้ยไม่ต้องเล็งโยนได้เลย
ボールが切れる。
ถ้าทุกคนแบบไม่ได้เล็งเก่งๆอะอย่างผมเนี่ยเล็งไม่เก่งก็ควรจะทำอย่างงี้เนาะ Dustox ได้แล้ว
マジか。
อ๋อนี่ไงเริ่มมีชั้นเชิงแล้วครับ หลบอยู่ข้างหลังแล้วแอบปาจากด้านหลังฮะ เกมนี้มันมี mechanic หลบในหญ้าได้หรือเปล่าแบบอ๋อเทรนเนอร์เราหลบในหญ้าได้ถ้าเราหลบอยู่ในหญ้าโปเกมอนมันจะไม่เห็น มันคือตรงกันข้ามกับ mechanic เกมปกติอะครับที่โปเกมอนไปหลบในหญ้าแล้วเทรนเนอร์จะไม่เห็นนะครับไอเนี้ยเทรนเนอร์ต้องไปหลบในหญ้าแล้วโปเกมอนจะไม่เห็น ไอโปเกมอนหลบอยู่ก็มองไม่เห็น <laughs> โยนไปก็ไม่โดน อ๋อเหมือนเวลาเราสู้หรือว่าจับโปเกมอนได้เนี่ยเราจะได้ item ด้วยนะ แต่ว่าอาจจะแบบเหมือนต้องมีโอกาสในการ drop item หรือเปล่าอ๋อลืมบอกไปนะครับนี่เขาน่าจะทำ challenge กันนะครับว่า ใครจะจับโปเกมอนได้มากที่สุดในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้นะฮะ อุ้ยพาราเซกในป่าตัวใหญ่โคตร โอ้ เมื่อกี้ fall damage นะครับเนี่ยเปลี่ยนจากบินเป็นไอโปเกมอน กวางอะ่ะ แล้วก็ตกมาก็โดน damage
落下により。
เนี่ยตายแล้วก็เสีย ตายแล้วก็เสียไอเทมเลย โดน fall damage โยนใส่นี่ไม่รู้ว่ามันมีแบบต้องโยนใส่จุดไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า หรือว่ามั่วๆอะไรก็รู้ โพนิต้าเลเวล4ครับ
やばいやばいやばい。あ、間違えた。
อ๋อ นี่มันไอเทมแบบอารมณ์ประมาณแบบ repel หรือเปล่าครับ แบบโยนแล้วโปเกมอนจะไม่ค่อยอยากเข้าใกล้ครับ เป็นไอเทมไล่โปเกมอน ทำให้โปเกมอน เลิกสนใจเราเนาะ แล้วก็จะกลับไปเป็นแบบมองนู่นมองนี่ใหม่อีกรอบ แล้วก็จะหนีก็ได้ หรือว่าจะแอบโยนบอลใส่อีกรอบก็ได้ ถ้าแต่ละท่าเนี่ยกด LR น่าจะเป็นการเปลี่ยนสไตล์นะครับ ระหว่างไอ้ strong style กับไอ้ agile style นะฮะ มันจะเป็นการใช้ PP มากขึ้น แต่ว่าทำให้ตีแรงมากขึ้น หรือว่าตีได้เร็วมากขึ้น ตีได้บ่อยมากขึ้นเดี๋ยวโอเคครับ เราก็ดูตัวอย่างกันไป 2 ตัวอย่างนะครับ ผมว่าไอคลิปที่ 2 เนี่ยมันมีข้อมูลอยู่เยอะมากเลยนะฮะ ทั้งวิธีการเล่นแล้วก็mechanic ต่างๆ แล้วก็แบบทำให้เรารู้ได้ว่าแบบวิธีที่เราจะเล่นดีๆเนี่ยมันควรจะทำยังไงกันแน่นะ และในตอนนี้เนี่ยก็จะมาเริ่มสิ่งที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นวิดีโอนะ ว่าเราจะมาเล่นเกมชิงโปเกมอนตุ่นไฟของเราได้ยังไงบ้างนะครับ วิธีเล่นง่ายๆครับ แค่ทุกคนพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับว่าถ้าจะตั้งชื่อโปเกมอนตุ่นไฟเนี่ยจะตั้งเป็นชื่ออะไรกันแน่นะครับในเกม POKEMON LEGENDS ARCEUS แล้วถ้าผมชอบไอ้คำตอบอันไหนของใครนะครับ ผมก็จะเอามาใช้ตั้งชื่อโปเกมอนของผมนะครับในเกมที่ผมเริ่มเล่นนะ ก็เดี๋ยวจะมาประกาศอีกทีแล้วกันว่าใครจะชนะนะครับ ซึ่งผมจะประกาศในคลิป EP ที่ 1 ของเกม POKEMON LEGENDS ARCEUS ของผมนะครับ ลงวันแรกก็ประกาศไปเลย เอาเป็นว่าทุกคนก็มีเวลาคอมเมนต์ถึงวันที่เกมจะออกเลยนะครับ ถ้าผมชอบตัวไหนเนี่ยผมก็จะเอาไปตั้งนะฮะ แล้วผมก็จะมาเฉลยอีกทีนึง โอเคครับวิดีโอนี้ก็ขอพูดแค่นี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบวิดีโอแนวนี้นะครับ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วถ้าอยากจะได้คอนเทนต์แนวนี้อีกเนี่ย ก็กดติดตามช่อง YouTube ผมได้ วันนี้สวัสดีครับ